สวัสดีครับ รอผู้คนกันนะเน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  ฮัลโหล ทักทายกันได้นะจ๊ะ มารีวิวอาซากันเร็วก่อนที่ละครจะออนตอนเย็น เลิกงานกันหรือยังอ่ะ กงกรรมกงกรรม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเรียกว่า อาซานักปั่น ต้องรีบมาไลฟ์ก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยว จะต้องไปเฝ้าร้านให้ม้านะฮะตอนเย็น วันนี้ก็ เรียกว่า ไม่ได้ว่างมากเท่าไหร่นัก แต่มีช่วงแก็บว่างก็เลย แวบมาจะไลฟ์ให้ทุกคนดูก่อน รีวิวกันหน่อยถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นยังไงบ้าง ไอ้ละครตอนที่มันผ่านมาตั้งแต่ตอนหนึ่งตอนสองเดี๋ยวมีตอนสามคืนนี้งั้น spoil ก่อนแล้วกันก่อนที่รอทุกท่านพิมพ์มา ตอนวันนี้เนี่ยเป็นตอนที่มันมากๆเพราะว่า อ๋อมีหลายอันมีหลายอันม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 ีหลายเรื่องที่ ที่จะเกิดขึ้น มี ที่แม่ อ๋อที่เรนูมานอนหน้าร้านใช่ไหมที่เห็นใน teaser แล้วก็ จะมี โอ้เยอะอะ แต่ตอนนี้อาซาน่ารักมากฮะ คนอะไรชมตัวเองได้ด้วย มีคนบอกว่าหลังงานบอลดูผิวแทนขึ้นนะครับ แทนฮะเพราะว่า ซ้อมกลางแดดทุกวันเลยครับผม อาซาปั่นเก่งนี่ไม่ได้ปั่นจักรยานนะฮะ <laughs> ปั่นไปเรื่อย จริงๆแล้ววันนี้มาไลฟ์มาจะมาชวนทุกท่านดูละครนะฮะแล้วก็จะมาแจ้งข่าวนิดนึงว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี photobook อ้าวตายแล้วเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว นี่มาแล้ว สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้มีอันนี้นะ photobook กรงกาม จะยังบอกว่ายังมีขายอยู่นะครับเพราะว่าหลายคนคิดว่าหมดไปแล้วหรือว่าไม่ได้มีขายแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีขายอยู่สามารถไป ไป ไปถามถามซื้อๆกันได้นะครับใน ในไลน์ของ Act Art Charity ก็คือ Add Friend ไปปกติอยู่แหละ Act Art Act Art ที่ ใน ไอ จี นั่นแหละ Act Art อ่ะ Act A C T A R T เดี๋ยวพิมพ์ให้ แล้วก็ Charity ที่แปลว่าการกุศลนั่นแหละครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย รายได้เนี่ยครับสมทบทุนมอบมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กด้วยของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ยังมีกันอยู่เรามารีวิวกันสั้นๆนิดนึง เผื่อว่าเผื่อว่าใครเผื่อว่าใครยังยังไม่ได้รู้นะหมายถึงว่าใครที่ ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ อันนี้เราก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะ สมทบทุนนะครับผม แอบภูมิใจเบาๆเพราะว่าเล่มนี้เนี่ย มีรูปที่ผมถ่ายค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งรูปในนั้นเห็นไหม รูปพี่ก้านพี่ก้านเห็นไหม นี่ก็ใช่นี่ของเราเอง เดี๋ยวให้ดู อันนี้นี่นี่ รูปจันตานี่เราก็ถ่าย มีอยู่ในละครด้วยนะฮะรู้สึกว่าวันนี้อ่ะตอนนี้จะมีด้วยนะ จะมีด้วยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เราก็ถ่าย โอ้ยถ่ายเยอะ เรียกว่า ฝีมือก็จะ รวมๆกันหน่อยๆอันนี้นี้ก็เป็นเซตที่ผมถ่ายครับหน้านี้เลย อันเนี้ย จะมีทั้งพี่ออฟพี่บีบีนะครับมีผมมีจานอู อูธนากรนั่นเองแล้วก็มีช่างภาพอีกหลายๆท่านที่ ที่มาถ่าย อาทิเช่นพี่เดี่ยวด้วยนะรู้สึก พี่เดี่ยวพี่เดี่ยวที่เป็นตากล้องเนี่ยดูดีรูปอย่างเงี้ย ถ่ายด้วยแฮชเลยนะ มีเดียมฟอร์แมต มันมากอ่ะเพราะว่าเราจะเอารูปแบบ เยอะแยะมากมายเราจะเห็นว่าสีมัน ค่อนข้างวินเทจแล้วไอ้รูปแต่ละรูปที่อยู่ในเล่มนี้มันก็จะเล่าเรื่องต่างๆว่า มันมีฉากไหนในละครหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นในละครแบบไล่เรียงกันไปเรื่อยๆอย่างอันเนี้ยทั้งหมดเลยเห็นไหม ฟรีหมดเลยนะฮะ อย่างแร เป็นตากล้องด้วยจำได้ป่าวว่าถ่ายซีนไหนบ้างจำไม่ได้ฮะ เราก็ถ่ายไปเรื่อย อันนี้นี่ฝีมือฝีมือคุณลุงนะครับพี่ออฟ นี่ตัวนี้ เท่มากอะ มาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า โฟโต้บุ๊กเล่มนี้นั้นยังมีขายอยู่นะครับก็รายได้เนี่ยสมทบทุนให้กับมูลนิธิ เพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กโรงพยาบาลราชวิถีนะครับผมราคาแค่สามร้อยบาทสั่งได้นะครับทาง ไลน์ เลยนะฮะ Act Art Charity ก็คือ Add Friend เป็นปกตินี่แหละ Act Art Charity เดี๋ยวพิมพ์ให้อีกรอบแล้วกัน Act Art Charity เขียนถูกไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ไปดูกันได้นะครับวันนี้เรามาไลฟ์สั้นๆกับสปอยเบาๆว่าเฮ้ยตอนนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะเป็นตอนที่ เฟี้ยวมากครับเฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวสุดๆสนุกจัด บอกเลย นี่รูปนี้ฉันก็ถ่ายเห็นไหมนี่ นี่ฉันก็ถ่ายเห็นไหมนี่ แต่น่าเก็บนะจริงๆรูปเนี้ยไอ้เล่มเนี้ยเพราะว่า คือมัน มันมีมันมีมีคุณค่าทางจิตใจแหละมันมีความหมาย ลึกซึ้ง แต่ยังไงคืนนี้ก็อย่าลืมดูละครนะครับ พูดมากไม่ได้มันแบบเดี๋ยวรู้มันเกิดอะไรขึ้นไงแต่มัน มันสนุกจริงๆนะฮะวันนี้ก็มาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเอา vlog ไปให้ดูนะครับช่วงนี้ถ่าย vlog ไปเยอะมากๆแต่ว่า คุณสว่างพงษ์กำลังตัดอยู่ ไปก่อนละบ๊ายบายนะฮะ